ทำออนไลน์แบบไหนให้ได้เงินเร็วครูเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาทำออนไลน์ทุกคนปรารถนาที่จะมีรายได้แบบเร็วๆ ก่อนว่าอันนี้คือแชร์จากประสบการณ์ของตัวครูเอง ประสบการณ์ที่ครูทำออนไลน์ตั้งแต่ยังไม่มี Facebook เริ่มแรกๆ สมัยก่อนที่เราขายกันก็คือขายบนขายดี ตามเว็บไซต์ต่างๆที่เขา รับฝากขายนะ ต้นอาชีพของครูครูเป็นครูสอนดำน้ำนะ แล้วก็เริ่มด้วยธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจดำน้ำ ธุรกิจร้านอาหาร ธุรกิจนวดสปา ธุรกิจเสริมสวย ธุรกิจฟิตเนส ธุรกิจอสังหา แล้วก็เข้าสู่ธุรกิจออนไลน์นะคือชีวิตวนเวียนอยู่กับธุรกิจไม่ว่าจะออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่าๆก็คือวนเวียนอยู่ในวงการธุรกิจนี่แหละ จนมี Facebook เข้ามาเมื่อประมาณปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบสาม หรือ สองพันสิบสี่ นี่นะครูจำไม่ค่อยได้ประมาณ สิบ สิบ กว่าปีที่แล้ว Facebook ก็เริ่มเข้ามาช่วงนั้นคนไทยก็ยังไม่รู้จักนะ สิ่งแรกที่ครูทำบน Facebook นั่นก็คือทำธุรกิจอสังหากับซื้อมาขายไป นี่แหละ คือสิ่งที่อยากจะมาแชร์จากประสบการณ์ตัวเองว่าทำออนไลน์อย่างไรให้ได้เงินเร็ว บนออนไลน์ทำเงินให้เราได้เร็วมากที่สุดก็คือการซื้อมาขายไป ซื้อมาขายไปก็คือคุณซื้อของที่ว่าเรามีความรู้ในสิ่งนั้นๆ สมัยก่อนครูเปิด ร้านขายอุปกรณ์กอล์ฟ เปิดโรงเรียนสอนตีกอล์ฟ ครูก็ขาย อุปกรณ์ตีกอล์ฟด้วย ก็คือซื้อมาขายไป อุปกรณ์กอล์ฟมือสองนั่นเอง ซึ่งอันนี้จะบอกว่าเป็นเคล็ดลับนะ ถ้าใครพอจะมีความรู้ อันนี้ขายดีมาก อันนี้เอา เพราะว่าตอนนี้ครูไม่ได้ขายแล้ว ครูก็สามารถจะมาแชร์ได้ สิ่งนี้ทำเงินได้ดีมาก แล้วก็ได้เร็วมาก อุปกรณ์กอล์ฟเด็ก อะไรที่มันเป็นสำหรับเด็กจะขายดีมาก นี่คือแชร์เคล็ดลับให้นะ แล้วยิ่งอุปกรณ์กอล์ฟของเด็กอะเราสามารถที่ครูทำก็คือครูซื้อจากในขายดีหรือจาก Facebook ใน Marketplace อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ต้องตรวจสอบดีๆนะ ไอ้ธุรกิจซื้อมาขายไปเนี่ยสิ่งสำคัญเราต้องตรวจสอบดีๆ ถ้าเราซื้อจากของมือสอง ถ้าเราสามารถไป ไปเอ่อซื้อขายกันโดยตรงได้ อันนั้นก็จะปลอดภัยที่สุด แต่ว่าซื้อขายออนไลน์ อยากจะให้ดูกันดีๆ นั่นแหละ โอเค ประเด็นก็คือการซื้อมาขายไปจะทำเงินได้เร็วที่สุด ไม่ว่าจะซื้อมาขายไปอะไร ตอนนี้คุณสามารถสั่งของจากเมืองจีน หรือสั่งของจากเว็บไซต์จากเว็บไซต์จีนต่างๆ จากอาลีบาบา จากเถาเป่า จากทีมู จาก อะไรหลายๆแหล่งนั้นทำกันต้องไปศึกษาจากผู้เชี่ยวชาญว่าเขานำเข้าของจากไหน ถ้าตลาดไทยแล้วก็ประตูน้ำสำเพ็งอะไรพวกนี้ใช่ไหม ของที่ว่าจะซื้อมาขายไป อย่างที่ว่าครูขายอุปกรณ์กอล์ฟใช่ไหม ครูซื้อมา ครูได้กำไรเซตละ สามสี่ พัน ในชั่วพริบตา นะซื้อมาคือขายได้เลย สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบว่าทำเงินได้เร็วมาก อะไรสำหรับเด็กมันจะเป็นสิ่งที่ทำเงินได้เร็วมาก แล้วก็หลายๆคนเขาแม้กระทั่งซื้อมาขายไปรถยนต์มือสองเขาก็ยังทำเงินได้เร็วนะ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณสามารถเอามาขายได้สิ่งสิ่งนั้นคือคุณจะต้องมีความรู้ในด้านนั้นๆด้วยนะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีความรู้เลย แล้วก็ คือบนออนไลน์เราต้องคุณต้องจำไว้สิ่งหนึ่งมันไม่ได้มีเราแค่เจ้าเดียวนะที่ขาย มันมีอีกหลายๆคนที่เขาขายเหมือนเราเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการที่ว่าลูกค้าจะตัดสินใจซื้อเรา มันมีหลายปัจจัยที่ประกอบให้เขาตัดสินใจซื้อเรา อย่างเช่นเรามีเพจดูน่าเชื่อถือไหม เรามีตัวตนไหม เรามีอะไรที่ทำให้เขากล้าตัดสินใจจ่ายเงิน เพราะว่าออนไลน์มัน มันไม่มีมันไม่มีอะไรที่จะยืนยันได้อะว่า คุณจะโดนหลอกหรือไม่โดนหลอก ถ้าคุณสนใจทำธุรกิจซื้อมาขายไปอันดับแรกคุณจะต้องสร้างโปรไฟล์ของคุณให้ดูน่าเชื่อถือ สร้างเพจของคุณมาให้มันเป็นกิจจลักษณะเป็นเรื่องราวให้ให้ลูกค้ามีความเชื่อถือให้มากที่สุดนั่นแหละคุณถึงจะขายของบนออนไลน์ได้ ในคุณถึงจะจับเงินบนธุรกิจซื้อมาขายไปบนโลกออนไลน์ ธุรกิจซื้อมาขายไปทำเงินได้เร็วจริงๆ ไม่ว่าคุณจะขายอะไร ถ้าคุณมีความรู้เป็นแม่ค้าออนไลน์ขายผลไม้ คุณไปรับผลไม้เอามาขาย เงินทองมากมาย ยกตัวอย่างอย่างพิมรี่พาย ขายทุกอย่าง ขายทุกอย่างแล้วเงินทองมากมายมหาศาลนั่นแหละคือธุรกิจซื้อมาขายไป คุณเริ่มจากเล็กๆ เริ่มจากเล็กๆก่อน แล้วค่อยขยายไปเป็นธุรกิจใหญ่โตเม็ดเงินอยู่ในธุรกิจซื้อมาขายไปบนออนไลน์เยอะมากมายมหาศาลทุกอย่างสิ่งทุกอย่างคุณสามารถเอามาทำเป็นซื้อมาขายไปไม่ว่าจะเป็นของมือหนึ่งหรือของมือสองสิ่งนี้จะทำให้คุณได้เงินเร็วอีกหนึ่งธุรกิจที่ได้เงินเร็วก็คือธุรกิจความรู้ทุกวันนี้โลกเรามันเปลี่ยนไปแล้วอะโลกยุค เอ ไอ โยกโลกยุคที่มันเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหน้ามือไปกลายเป็นหลังมือจากที่ว่าโลกแบบเดิมๆตอนนี้มันเข้าสู่ยุค เอ ไอ ยุคที่เปลี่ยนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยก็ว่าได้ทุกอย่างเปลี่ยนเพราะฉะนั้นคนในยุคนี้และยุคอนาคตเขาไม่อยากที่จะต้องไปเสียเวลาเรียนอะไรยาวๆอีกแล้วเขาต้องการความรู้ที่เขาสามารถเอามาใช้งานได้เลยคือเรียนมาสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้เลยนั่นแหละดังนั้นธุรกิจความรู้จะมีเม็ดเงินอยู่ในนั้นมากเช่นเดียวกันแล้วก็สามารถทำเงินได้เร็ววันนี้ถ้าคุณมีความรู้ครูเชื่อว่าทุกคนมีความรู้ที่ติดตัวอยู่ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องการทำการตลาดเรื่องการขายเรื่องเอ่อเสื้อผ้าเรื่องแต่งตัวความรู้ในการทำไร่ทำสวนความรู้ในการซ่อมรถยนต์ความรู้ในการจัดบ้าน ต่างๆเราจะมีความเราจะมีสิ่งสิ่งนั้นนะมนุษย์เราทุกคนนะมนุษย์เราทุกคนจะมีสิ่งสิ่งนั้นอยู่ในตัวเอง แต่สิ่งที่เราไม่รู้จริงๆก็คือเราไม่รู้ไงว่าความสามารถของเรามันสามารถเอาไปขายได้หรือเปล่าความรู้ของเรามันสามารถเอาไปขายได้หรือเปล่า วันนี้อยากจะให้คุณรู้นะว่าตลาดกำลังต้องการความรู้ที่เป็นความรู้เฉพาะเจาะจง นะไม่ว่าคุณจะรู้อะไรอะคุณสามารถกลั่นกรองมันออกมาเพื่อช่วยเหลือคนอื่นได้ สิ่งนี้ก็ทำเงินได้เร็วในตลาด เพราะว่าตลาดกำลังต้องการความรู้ ความรู้ที่มันสามารถให้ให้เขา เมื่อเขาเรียนรู้เสร็จแล้วอ่ะมันสามารถให้เขาเอาไปใช้ประโยชน์ได้ในทันที เพราะฉะนั้นนี่แหละคือสองช่องทางที่คุณจะทำเงินได้เร็วบนโลกออนไลน์ จากประสบการณ์ของครูจริงๆมันมีอีกมากมายเลยที่คุณจะสามารถสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ได้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากจะมีรายได้แบบรวดเร็วบนโลกออนไลน์ เอาสองตัวอย่างนี้ไปปรับใช้กับ กับวิธีการสร้างรายได้ของคุณ ถ้าวันนี้คุณยังไม่มีรายได้บนโลกออนไลน์ แสดงว่ามีบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดแล้ว บนโลกออนไลน์เป็นโลกธุรกิจที่สามารถทำเงินได้เร็ว ได้ไว ได้ยั่งยืน มันอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน เลือกเร็ว เลือกไว เลือกยั่งยืนเก็บกินตลอดชีพ เพราะฉะนั้นเอาไปพิจารณาดูว่าคุณอยากจะทำซื้อมาขายไปไหม หรือคุณอยากจะแกะเอาความรู้ของคุณออกมาเพื่อ เป็นรายได้ที่ยั่งยืน วันนี้